สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ มื้อนี้เฮ็ดแล้วแล้วครับผม <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นไดครับนี่ <laughs> เพนียดบ่วงนะครับ มื้อนี้มานำเสนอเพนียดบ่วงนะครับ เอามาลองทดลองต่อเบิ่งนะครับ ทดลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ก็เลยได้มาเฮ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเพนียดบ่วงนะครับผม มื้อนี้ก็ลองใส่เบิ่งนะครับผม ว่ามันจะเป็นไดครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นสปริงลวดฟาดอยู่ข้างหลังก็คือเป็นเอาไม้เตาะใส่ซื่อนะครับผม เอาไม้ใส่ก็บ่ได้เอาเหล็กใส่นะครับ ตัวนี้มันก็เปลี่ยนบ่ยากครับผม สำหรับถ้าเฮาอยากใส่แบบเหล็กแบบเขาเฮ็ดนะครับผม ตัวนี้ก็บ่อยากเลียนแบบผู้ใดนะครับผม ก็เลยเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เฮ็ดนำได้ง่ายๆนะครับผม เพราะว่ามันก็ใส่ไม้นะครับ เป็นไม้ซื่อ เป็นไม้แล้วก็ไปใส่สปริงนะครับ เป็นใส่เกลียวใส่สปริงแบบนี้นะครับ นี่คันฟาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ก็สิทดลองให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นตาได้นกได้หยังบ่ <laughs> นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ ตัวของอันนี้เป็นตัวสำหรับดึงให้มันตึงครับผม สำหรับดึงให้มันตึงนะครับ ดึงให้เชือกตัวนี้ตึงนะครับผม เชือกสิฮัดขามันนี่นะครับผม ก็เลยจะเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม เฮ็ดให้เบิ่งว่า <laughs> มันพอที่สิได้บ่นะครับผม ก็นี่ก็สิมาทดลองให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ ก็ลองเอามือลงไปจังซี่เบิ่งนะครับ สำหรับนกมันก็จะหยุมตัวนี้นะครับผม มันจะมาแตะตัวนี้ ไว้ถ้าแตะเอาจะเอาประมาณครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ <laughs> นั่นครับผม บ่วงมันก็จะถืกนะครับ นี่คันฟาดของมันนะครับผม คันฟาดมันก็จะดีดปิ้วขึ้นไปนะครับผม <laughs> มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพิ่นว่าเอิ้นว่าเป็นเพนียด อันนี้เพิ่นว่าเพนียดเวียดนามนะครับ ตัวนี้เป็นเพนียดไทยนะครับผม <laughs> เอามาประยุกต์ในเกรียงศักดิ์ก็เลยพามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม พามาเฮ็ดให้เบิ่ง สำหรับเกรียงศักดิ์ก็บ่มีหยังหลายนะครับ กับเพื่อนๆนะครับผม ก็ลองจะห่างไมค์นะครับผม บ่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับผม เกรียงศักดิ์สิใส่ไลซื่อนะครับ เป็นไลนี่นะครับผม เป็นไม้ไผ่เฮ็ดไลซื่อนะครับผม ไม้ไผ่เฮ็ดไลซื่อ แล้วก็เอามาจั่งซี้นะครับ ก็จะห่างให้เบิ่งโดยวิธีง่ายๆนะครับผม นี่ครับ มันสิมีตัวนี้นะครับ เป็น นี่ครับผม ก็เฮาก็เอาเข้ามานี่นะครับ เอาเข้ามาที่ นี่ครับผม เอาเข้ามาฮูล็อกของมันนะครับผม นี่ฮูล็อกของมัน มันก็จะเป็นบ่วงลวดนะครับ บ่วงเหล็ก เฮาก็เอามาแล้วก็เอามาคล้องใส่หัวมันนะครับผม คล้องใส่หัว เฮาก็เอาไปเกาะ นี่นะครับนะ ไปเกาะไว้ครับ ไปเกาะไว้ แล้วก็ดึง นี่นะครับ เป็นตัวเฮ็ดให้มันอันนั้นนะครับผม เฮ็ดให้มันตึง แล้วก็ดึงลงไปนะครับ มันจะเกาะลงไปข้างล่างนะครับผม เพื่อว่าคันบ่เฮ็ดแบบนี้ มันก็บ่ได้นะครับผม เพราะว่ายามลมพัดนะครับ มันจะพัดออกนะครับผม ตัวนี้ก็คล้ายๆ ว่าเฮาล็อกไว้ครับผม นี่นะครับผม นี่เฮาล็อกไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวดึงของมันนะครับ ดึงให้มันตึงแล้วให้มันถ่างไว้นะครับผม เพื่อนกมาจับมาเหยียบมันก็จะ พอมันหูดขึ้นมามันก็จะเป็นกว้างอยู่นะครับผม นี่นะครับ เป็นคันฟาดแบบธรรมดานะครับผม แต่ว่าสปริงก็ดีอยู่ครับ ดีอยู่ เฮ็ดก็นี่นะครับผม เป็นลวดซับ ก็เฮ็ดแบบนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆ นะครับผม นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆ นะครับ นี่นะครับ เฮ็ดแนวทางให้พอได้เฮ็ดใช้เฮ็ดสอยไปนะครับผม เฮาก็จะไปคิดหยังหลายนะครับ ได้แน่บ่ได้แน่ ถกถืกแน่บ่ถืกแน่ <laughs> ว่ากันไปนะครับ เป็นแนวทาง เป็นไอเดียนะครับ เป็นเพนียดเวียดนาม เพิ่นจะเอาของอันนั้นไว้ทางนี้นะครับผม เดออกไปนะครับ เดตัวนี้ออก เดตัวนี้ออกไปนะครับ แต่สำหรับเกียงสากอยู่นี่เลยนะครับผม เอาเกาะไว้นี่เลยนะครับผม เกาะไว้ มันก็ฟาดบ่ไปไกลคือเพิ่นนะครับ เพราะว่าเฮาเอาเสียกมามัด ตัวเสียกตัวนี้มัดไว้นี่นะครับ มันจะตีหูดขึ้นไปนะครับ มันเสียกก็ เฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดคันฟาดนี่ยาวนะครับผม เพราะว่ามันเสียกตัวนี้มันรัดกันนะครับผม มันดึงส่วนนี้ก็ไปดึงส่วนนั้นนะครับ อ้าว ลองเบิ่งอีกเทื่อสองนะครับผม <laughs> คาดว่าคงจะเป็นไปตามนั้นนะครับผม นี่นะครับ นั่นครับ ก็หูดคือเก่านะครับนะ ก็หูดเข้ามาคือเก่านะครับผม เป็นการหูดการฟาดของมันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็สิจบลงนะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับนะครับ มารีวิวให้เบิ่งนะครับผม ขอคำว่าสวัสดีครับนะครับ จากเขยราษีนะครับผม เขยราษีรีวิวเพนียดไทย ไทยนาม <laughs> ขอคำว่าสวัสดีครับ